ค่ะก็อยู่ข้างนอกรักกันมาห้าปีแล้วค่ะก็คือ เดินทางผิดอะค่ะก็เลยไปขายยาค่ะแล้วก็เลยชีวิตพลิกผันกลับมาอยู่ในนี้อะค่ะตอนแรกเราไม่ได้คิดจะจดทะเบียนเลยค่ะอยากให้แฟนไว้ใจค่ะเพราะว่าแฟนต้องติดอยู่อีกนานนะคะ เดี๋ยวหนูก็คือใกล้จะกลับแล้วหนูมาโทษน้อยค่ะเหลืออีกปีหนึ่งกับเดือนหนึ่งค่ะ
เหลือสิบสี่ปีครับ
แต่ว่าเราก็หวังค่ะว่าเวลาที่เราอยู่ข้างในทุกคนก็จะหวังเหมือนกันหมดคือเรารออภัยโทษอะค่ะถ้ามีอภัยโทษมันก็คือจะได้ลดโทษไปแบบ ถ้าเราได้ชั้นได้ชั้นที่ดีรักษาชั้นไว้เป็นนักโทษที่ดีอยู่ในกฎระเบียบอะค่ะก็คือเราก็จะได้ลดโทษค่ะเวลามีอภัยมา คือมั่นคงค่ะเพื่อนยังแซวเลยว่าเดี๋ยวมาจดทะเบียนในนี้ออกไปจดหย่าต้องไปตามต้องไปตามมาจดหย่ากันอะไรอย่างนี้ ก็ คิดไม่คิดอะค่ะไม่คิดว่าจะหย่าค่ะเพราะว่าลูกหนูกำลังโตอะค่ะพี่อีกอย่างเราก็คิดถึงลูกอยากกลับไปอยู่กับลูกทุกคนก็อยากกลับไปอยู่กับครอบครัวหมดทุกคนนะคะก็รักอะค่ะรักคนเดียวรักเสมอค่ะรอค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ได้เจอกันแค่เดือนละครั้ง
รอครับ คิดถึง ครับ รักเสมอครับ